เอาหมูมาย่างเอาหมู
พ่อหมูมาอีก
แซ่บแซ่บแซ่บ คัดเฉพาะมันมันทั้งนั้นเลย ข้าวเลยนะข้าว เอาอีกไหม
เอาหมู
อ้าว อ้าวนี่ข้าว
เอาหมูข้าวมีอยู่
ว่ามันก็เอาแต่กระเทียมไปเนาะ กินเนื้อมันก็เอาไป
มานี่หันหน้ามาหาแม่ นั่งลงลูกนั่งลงเดี๋ยวแม่แกะ
ตอนเขามาเขามาโดดตอนนี้เขาเพิ่งมาเมื่อเดียวเขาก่อนแล้ว
โดนเนี่ย
ออกนิดเดียวเนาะ
เขาลงไปก่อนแล้วครับ ลงไปก่อนแล้วเรือได้
เกาะดีๆแต่เกาะไม้ดี
อะไรนะลูก ทำอย่างนี้เหรออย่าเอามาเหยียบผ้าแม่อยู่เพื่อนหมดเลย เอาอิ่มแล้วเหรอ เอา อย่าเยอะอย่าเยอะ
โอ้ ร้อยนึงนี่คือไปครับเนี่ยคุณพ่อ ร้อยนึงไปครับ
เปลี่ยนบ่อย
อะไร โอ้ยจะใช้ยังไงเนี่ยมัน
ก่อนสร้างมาบอกว่าบ่ละ ไปลอยมาเลย
ฮะ
ผิดแล้ว
คุยตั้งคนตั้งไปเยี่ยว
ไปครับ
คนเยี่ยวเราบ่เนี่ย
ไป
ได้ครับ
เอา มาจากแก้วลูกเพื่อน
นี่ครับเพื่อน
ลูกเชล่าเดี๋ยวลูกเชล่าเดี๋ยว
ไอ้โทรศัพท์เลยเกี่ยวอะไรเนี่ย
เชล่า
เอามือไปจับ
เย็นๆเลย
ได้กูได้ไม่ได้ไป ไม่ได้ดีกว่าเพราะกำลังอยู่
กำลังมือ
ท่านผู้พันเบิ่งเบียร์ด้วยเหลืออะไรไปไหน
กัดเข้ามาตรงกลางอ่ะ
มาเร็ว
เอาอีกวะ
กรอบ
ต้องการอีกวะ
นี่พี่ฮา
เดี๋ยวเรา
ต้องการอีกวะ
กัน
หกขวด
เอาลงก่อนเอาลงก่อน พร้อม
ลูกสลาคนนึงว่าไปนี่
หนึ่งสอง
เอาลูกสลาไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
เดี๋ยวเราอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ลูกสลาไปหน่อย
ลูกสาลาไปลูกสาลาไป
ไป
วิ่ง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 
นะ
วิ่ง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  วิ่งไปเลย นั่นแหละตัวนั้นแหละ
โอ้เราวนกว่านี่ก็บักเสลาเนี่ย บักเสลาบุญพัน มึง
เอาอันนี้ออกหน่อย
พร้อมหนึ่งสอง อีกไหมอีกไหม ทางนี้ทางนี้เอาหัวทางนี้เออ พร้อมยัง ดูกล้องดูกล้อง หนึ่ง สอง
เป๊ะ
โอเค
จวดโอ้สุดยอดเลย
เอาน้ำให้หน่อยครับ
สุดยอดเลย
ฮะ
น้ำเปล่าให้หน่อยครับ
น้ำเปล่า
อยู่ข้างหลังครับ
นั่นละนั่นละแค่นั้นเออนั่นละ
เดี๋ยวดิ
บอกว่าแค่นั้น
โอเคไหม เดี๋ยว4 โมงเย็นเขาว่ากันแล้วเราไปพอดีเลย
ก็ทราบไปเนาะ สมพ่อเราหนีเนาะเจ้าใจเงี้ยเรากลัวเนาะเราหนีเลยไง
ไอ้บ้านเราหิวข้าวเว้ย
เกี่ยว
งานที่ละ
ไหมอ่ะเมื่อกี้แม่กินอยู่แล้ว
อ่ะ
โตเราก็ได้เลย
ตัวกำหนึ่งเร็ว เดี๋ยวพ่อพาจะเล่นน้ำเร็ว
กลับแล้วนะกลับแล้วนะกลับ
งั้นพ่อพากลับนะ
นะ โอเคไหม
ถ้าไปกินพ่อพากลับนะคะ
ถึงฝั่งแล้ว ไม่ได้ลงแพ
เนี่ยเห็นไหม
ตัวลูกแล้วมึง
ไม่งั้นพ่อจะให้แพรกลับไปเล่นที่เดิมไปไหม หนูจะกินข้าวเยอะแล้วอ้าปากอ้ำ
ตัวได้แต่ลูกน้องมึงเนาะ ตัวได้แต่ลูก เกิดตัวมันเมียพร้อม